โอ้วันนี้นะคะ หลาย ๆ ท่านเนี่ยเคยเห็นเซียนพระมีแต่ผู้ชาย
เออ
แต่วันนี้เซียนพระของเราเป็นผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงด้วย
เป็นผู้หญิงด้วย
เออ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 ใช่ใช่
โอ้น่าสนใจมาก ๆ เลยนะว่าเธอเนี่ยทำไมถึงก้าวเข้ามาสู่วงการนี้ได้ยังไง
อืม ก็อาจจะเป็นพี่ว่าน่าจะเป็นความชอบส่วนตัวและอย่างหนึ่ง
เนาะแต่จะหา
สองสามสี่เดี๋ยวต้องไปถามจากเขา
หา น้อยมากอะที่ผู้หญิงจะชอบเรื่องนี้นะ
พี่พี่ก็เห็นเยอะนะ
หรอ
แต่จะแบบเป็นเซียนเนี่ยหายาก
คือแบบว่าเพื่อนๆแบบว่า มันก็ไม่มีอะพี่นี
เพราะพี่เพราะพี่เคยเจอพี่เคยเจอสุภาพสตรีท่านหนึ่งไปไปวัด
น้อยมากน้อยมาก เคยเจอใช่ไหม เขาชอบ
ไปวัดแล้วก็ไปทำบุญนี่แหละเขาก็ไปถวายสังฆทานไปถวายนู่นนั่นนี่ให้กับพระอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วก็สืบทราบภายหลัง หลังจากนั้นได้คุยกัน
อืม ค่ะ
เป็นเซียนพระ
โอ้
โอ้โหแต่งตัวเอวบางร่างน้อยรูปร่างดีน่ารักจิ้มลิ้ม
จริงเหรอ
แต่ขับรถอย่างแพงอ่ะ
โอ้
ขับรถคันละประมาณสามล้านกว่าบาทอ่ะ
ไม่ธรรมดาจริงๆนะ
พอมาทราบภายหลังว่าตอนแรกตอนแรก
อ่ะ
ตอนแรกตอนนั้นเลยตอนนั้นเลยแบบคิดแบบโหไม่ดีเลยเป็นเป็นมโนกรรมเป็นบาปมากเลย
คือคือคือมโนขึ้นมาเหรอ
มโนแบบบาปมากเลยบาปตรงใจยอมรับเลย
มโนไป
สงสัยสงสัยไม่เก็บไม่เก็บ
อ๋อ
จนไป
อันนี้ก็มโนไปนะ
บาปจริงๆเลยเราตอนนั้นแต่มารู้อีกทีเป็นเซียนพระ
อ่ะ ค่ะ เออ ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ
มีพระให้เช่าอู้รวย รวยมากเลย
เออ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะ
แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันมันต้องเขาเรียกว่า ให้เช่าด้วยด้วยความที่แบบว่าไอ้นี่จริงๆไม่ใช่ว่านำเขาเรียกว่าสิ่งแทนของพระองค์ท่านเนี่ยมามาเป็นพาณิชย์มันมันไม่ใช่นะฮะอันนี้ก็คือแบบว่าให้เช่าไปเพื่อที่จะโอเคคุณนำไปบูชาไปอะไร
ศรัทธาใช่ไหม ใช่ มาหวัง อืม ใช่ อ่ะ ค่ะ ใช่
การทำมาค้าขาย ดวงชะตาโชคลาภอะไรพวกนี้
ใช่ไม่ได้หวังเพื่อแบบว่าทำเพื่อธุรกิจเพียงอย่างเดียวมันก็ไม่ได้
อ่าไม่ใช่เอาท่านมาแบบอันนี้สองล้านอันนี้
อ่ะ
สามล้านไม่ใช่
ใช่
อ่านะฮะเดี๋ยวจะไปติดตามเขามีสมญานามด้วยนะ
ค่ะ เออนีผักไห่
เออค ณนีผักไห่
ใช่ เออ
ผักไห่นี่จังหวัดอะไรอ่ะ
ทำไมทำไมต้องเป็นนีผักไห่ด้วย
เออผักไห่นะฮะสุพรรณเนาะ
เออ อ่ะอยุธยาอยุธยาใช่
อยุธยาเหรอเอออยุธยาอยุธยาไปยังไงวะสุพรรณ
อ่ะ <laughs> มันใกล้กัน มันใกล้กันนิดเดียวมันใกล้กันนิดเดียว
เออมันใกล้กันมันใกล้กัน
กลับเข้ามาสู่ช่วงเก่าเล่าเรื่องในวันนี้นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยนะคะกับเรื่องราวของเซียนพระค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะวงการเซียนพระไม่ธรรมดานะคะหลาย ๆ ท่านอาจจะเห็นว่ามีแต่ผู้ชายค่ะ แต่วันนี้มีผู้หญิงมาอยู่ในวงการนี้ เธอสนใจได้ยังไงนะคะ เราต้องมาพูดคุยกับเธอคนนี้เลยนะคะ คุณนีผักไห่นะคะ หรือว่าคุณชุติการทองนินค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เขาบอกว่าพี่นีเนี่ยประวัติความเป็นมาแบบ
อ่า ใช่น่าสนใจมากอ่ะ
น่าสนใจเลยนะ
เราต้อง
จากสาวโรงงาน
เปิดอาชีพไหม
ค่าจ้างวันละร้อยห้าสิบ
ใช
ตอนนี้เป็นเซียนพระ
่ ค่ะ
เงินล้าน
อืม
หรือว่าหลายสิบล้านด้วยซ้ำไป
หลายสิบล้านเลย
ต้องให้พี่นีได้เล่าถึงตัวเองสักนิดหนึ่งครับว่าก้าวเข้าสู่วงการเซียนพระได้ยังไงฮะ
ใช่ ค่ะ
ได้ค่ะ ก่อนที่จะเป็นสาวโรงงานเนี่ย
อืม
ค่ะ
พี่ก็สนใจเรื่องพระเครื่องอยู่แล้วเพราะว่าที่
ครับ
อ๋อ
บ้านนะอยู่ใกล้กับวัด
อืม
ค่ะ
พี่ก็จะมองเห็นว่าคนที่เข้ามาเช่าวัตถุมงคลจากวัดเนี่ย เอ๊ะทำไมทำไมเขาถึงมาเช่า
ค่ะ
อืม
ซึ่งตอนนั้นเราก็ชอบแต่เรายังไม่มีความรู้เรื่องนี้
อือฮึ
พอเราเข้าไปอยู่โรงงานเราก็มีพวกลูกน้องใช่ไหมคะลูกน้องเยอะ
ค่ะ อ่า
ครับ
ก็หลอกไปบ้านลูกน้อง
ครับ
ก็ไปขอพระ
อืม
ขอพระเครื่องซึ่งเราไม่เป็นเลยซึ่งไม่รู้หรอก
ค่ะ
อือฮึ
อันไหนแท้อันไหนเก๊เราก็
อืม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 
ขอขอเก็บไว้
ครับ
ค่ะ
วันหนึ่งพี่ก็ได้ได้แต่งงานแฟนพี่อยู่สุพรรณ
อืม ครับ
ค่ะ
ที่บ้านเขาก็จะมีพระ
อ่า
เป็นพระเนื้อดิน
ครับ
ค่ะ
พระเครื่องเป็นพระเนื้อดิน
อืม
ที่เขาเรียกกันว่าขุนแผนกูไว้บ้านกลาง
ครับ
อืม
ใช่นั่นก็เป็นจุดเริ่มที่ว่า อืมใช่ละ
ค่ะ
มันต้องหักเหละชีวิต
อืม
มันไม่ใช่ ที่จะมาทำงานวันละร้อยยี่สิบซึ่ง
อืม
เราเห็นเอ้ย
อืม
ทำไมเขามีรถขี่
สมัยนั้นดูน้อยมาก
เออ
ทำไมเขามีบ้านหลังใหญ่ๆ
เลย
เออ
อยู่
ค่ะ
มี
ซึ่งเรา
มีบ้านมีฐานะการเงินอะไรดีขึ้นหมดเลย
ใช่
ค่ะ
ก็หักเห
อ๋อตรงนั้นคือจุดเปลี่ยนเลยแล้วสอบถามนิดนึงค่ะฉายาของคำว่านีผักไห่มายังไงคะ
ใช่ พี่เป็นคนผักไห่
ผักไห่
จังหวัดอยุธยา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็เรียกชื่อเล่นนีผักไห่แค่นั้นเองจำกันง่ายๆติดปาก
อ๋อ ใช
ใช่ค่ะ
่
ก้าวเข้าสู่วงการเนี่ยเราไปเริ่มจากอะไรแล้วทำไมเราถึงคิดว่า
อืม
เราจะประสบความสำเร็จกับการให้เช่าพระ
เข้าเริ่มเข้าสู่วงการเนี่ย
ค่ะ
พี่นีบอกเลยว่าพี่นีไม่มีความรู้เรื่องพระเลย
อืม
อ๋อ
ใช่ไหมคะไม่มีเลยว่าพระนี่เรียกว่าพระอะไรพระอะไร
อ่า
ค่ะ
แต่ชีวิตมันหักเห
ครับ
มีอยู่จังหวะหนึ่งที่ว่า บ้านพี่เกิดวิกฤต
อืม
แม่พี่ต้องเจ็บพ่อพี่ต้องตาย
อืม อืม
ค่ะ
ใช่ไหมน้องชายพี่ก็ต้องมาเสียชีวิต พี่ก็ ติดลบไง
อ่า
เริ่มกู้หนี้ยืมสิน
เออ
ค่ะ
เริ่มเป็นหนี้เขา
ค่ะ
เดี๋ยวนะพี่นีนิดหนึ่งคนในครอบครัวเสียชีวิตเนี่ย ระยะเวลาห่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ
ไม่ห่างค่ะ ไม่ห่างเพราะว่ามันจะต้อง อย่างแม่เจ็บได้
ใครโทษนะฮะใครไปก่อน
แม่แม่แม่มาเกิด เอ่อ เขาเรียกอะไรอะเส้นเลือดในสมองแตก
อืม
ค่ะ
พ่อก็ดูแลอยู่พอไม่เท่าไหร่พ่อก็มาเสียชีวิต
ครับ ห่างกันกับคุณแม่
แม่ยังอยู่
ครับ
ก็ คือช่วงนี้เหมือนกับ เงินเงินเราเริ่มไหลเริ่มออกแล้ว
อืม อืมอืมอืม
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เพราะมันต้องหมดไปกับการรักษาพยาบาล
ใช่ เราเริ่มกู้หนี้ยืมสินแล้ว
อืม
ทำยังไงอะ มันก็ต้องทำอะไรที่ว่าเราจะทำอะไรที่มันจะได้เงินมา
ค่ะ
อืม
ซึ่งพระเนี่ยพี่ชอบเป็นทุนอยู่แล้ว
อืม
คือก็ แถวบ้านพี่อะแถวพักไห่เนี่ย
อืม
ค่ะ
ซึ่งเขาก็เอ็นดูเราใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
ขอเลยเข้าไปขอดูพระตามบ้านเขาเลย
อืม อ่า
ค่ะ
มีพระอะไรให้ดูไหมคะมีพระอะไรให้เช่าไหมคะ
พี่นีไปเรียนการส่องพระดูพระจากใครยังไงเปิดตำราหรือว่ายังไง
อืม อ่าใช่
เปิดตำราค่ะ
มีคนสอนเปิดตำรา
เปิดตำราเลยเดี๋ยวนี้ตำรามีเยอะค่ะใช่ไหมเดี๋ยวนี้ตำรามีเยอะเราได้พระอะไรมา
อ่า อ่าฮะ
เราก็เปิดตำราดูเลยว่าเหรียญเนี้ย
อ๋อ
มันต้องดูตรงไหนยังไง
เล่นกันยังไงใช่
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ยากถ้าใจเรารัก
แต่ว่า มันก็ต้องมีแบบว่าขึ้นอยู่กับประสบการณ์ด้วยหรือเปล่าคะพี่นีคะ
อืม
แรกๆมันไม่มีใครมีประสบการณ์แน่นอนค่ะ
ก็ไม่มีประสบการณ์ไงก็เปิดหนังสือดู
อืม
ใช่
ก่อน
ศึกษาเองเรียนรู้เอง
อืม
แล้วก็ไปลงสนามจริงก็คือไปส่องพระจริงๆอ่า
เอาไปขาย เอาพอได้พระมาเนี่ย
อืม ค่ะ
ไม่มีใครเป็นทุกอย่างใช่ไหมพี่ขึ้น
อืม
ค่ะ
ห้างพันทิพย์
ครับ
พี่ขึ้นห้างพันทิพย์เนี่ยพี่ก็ขายในประเภท
อ่า
เขาเรียกว่าตกวายใช่ไหม
อืม
ในภาษาพระเขาเรียกว่าตกวาย
ครับ อ่า
พระหลักหลักแสนพี่ก็ขายหลักหมื่น
ฮะ
หลัก
จริงเหรอ
คือคือยังไงอะคะ
พระเนี่ยเขาเล่นกันหลักแสนใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
ด้วยความที่เราไม่มีประสบการณ์
อ่
อ่
ตรงนั้น
า
า
เราก็ขายหลักหมื่น
อืม
อ๋อ
ซึ่ง บางครั้งเนี่ยเรายังไม่ทันออกจากตู้พระเลย
เออ
ค่ะ
เขาขายต่อไปแล้วในขณะที่เรายืนอยู่ตรงหน้าตู้เขาเนี่ย
เออ
ค่ะ
เขาซื้อเราสองหมื่นเขาขายสองแสน
อืม เออ
โอ้
เราก็เห็นเอ๊ะ
เฮ้ยโอ้โหมันสิบเท่าเว้ยเฮ้ย่
ใช ทำยังไงล่ะเราถึงจะมา
ใช่
เออ
ยืนอยู่ตรงนี้ได้
อืม
ค่ะ
เราต้องศึกษา
ครับ
อืม
ที่นี่ศึกษาอยู่เปิดตำราเองเนี่ยนานแค่ไหนก่อนที่จะไปตระเวนรับเช่าพระให้บูชาพระเนี่ยฮะ
เปิดตำรานี่ มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ
ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเราไม่ไม่ได้มีของของจริงเนี่ยดูเป็นประจำ
อืม อืม
พอพี่ขึ้นมาอยู่บนห้างพันทิพย์
อืม
อืม
พี่ก็ต้องทำตัวยังไงให้อยู่กับ
อ่าให้กลมกลืนกับเขา
ให้กลมกลืนกับ
อืม
คนบนนี้ให้ได้
อ่า
อ่าไม่ใช่ว่าขึ้นไปแบบว่าเป็นไม่รู้อะไรเลยน้องใหม่เดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้นะ
ข้างๆจะมาเอาของเราไปหมด
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ อ๋อ
ก็อาศัย
ค่ะ
ขึ้นไปนะก็อาศัย
อืม
พี่ๆที่เขาอยู่ก่อน
อืม
ค่ะ
มีพระไปกระบะหนึ่งเขาเรียก
อืม
อืม
เนี่ยพระถาดหนึ่งไป
อ่า
ค่ะ
อาศัยอยู่กับเขา
อ่าฮะ
ค่ะ
ช่วยค่าตู้เขาทีละพันช่วยเช็ดตู้ให้เขามั่ง
อ่า
อืม
ช่วยเรียกพระให้เขามั่งสมมติว่าเวลาใครเดินมาหน้าตู้เนี่ยเราก็จะบอกว่า
ค่ะ
มีพระมาชมไหมคะมีพระมาดูไหมคะ
อ่า ครับ
ค่ะ
จังหวะที่เราเป็นผู้หญิง
ครับ
ค่ะ
เราก็จะได้ของของฟุกอยู่บ่อยๆเขาเรียกของฟุก
เออ
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
ของฟุกอ่าอ่า
ค่ะค่ะ
บางครั้งเราเรียกเนี่ย ของชิ้นหนึ่งสมมุติเราขายได้ประมาณแปดแสน
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็เรียกที่เราซื้อมาในราคาแค่สองหมื่น
ฮะ
ใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วเราก็จะได้ส่วนแบ่งจากตรงนั้น
อืม
ซึ่งเป็นจุดเริ่มที่เราเริ่มมีเงินจาก
อืม
จากตรงตรงที่เราขึ้นไปใช่
การให้ให้บูชาอืม
ค่ะอืมแล้วจากการที่พี่นีเนี่ยค่ะศึกษาจากหนังสือแล้วพอไปดูของจริงเนี่ยมันจะมีการแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะ
มากค่ะ
มากเลยใช่ไหม
อืม
มากค่ะมาก
อืม
ยังไงบ้างคะ
ถ้าเราอยู่บนพันทิพย์เนี่ยนะคะบนพันทิพย์งามวานชั้น
ค่ะ
ครับ
สามเนี่ย
ค่ะ
อืม
ผู้ใหญ่ ให้ความเมตตาเยอะมาก
ครับ
อืม
เราอยากเป็นอะไรล่ะ
อืม
เราอยากเป็นเนื้อดินเราก็ไปศึกษาผู้รู้จากเนื้อดิน
ค่ะ
เราอยากเล่นเหรียญเราก็ไป
อืม
อืม
ศึกษาจากผู้รู้
คณะเหรียญอืม
เหรียญ
ค่ะให้ให้พี่นียกตัวอย่างสักนิดนึงได้ไหมคะ
พี่นีเองพี่นีเองถนัดด้านไหน
อ่ะ
แรกแรกเริ่มเลยพี่นีจะถนัดพวกขุนแผนบ้านกลาง
ค่ะ
อ่
อ่า
พวกเนื้อดิน
าขุนแผนบ้านกลางเนื้อดิน
ค่ะอ่ะ
ค่ะเป็นพระเนื้อดินที่
ค่ะ อืม
อายุเราเราก็อยู่ประมาณสี่ถึงห้าร้อยปี
อืม
นะคะ
ค่ะ
เขาเป็น เป็นเนื้อดินที่แบบมีความละเอียดอ่อนถ้าใครเข้าไปสัมผัสแล้วรู้ถึงพุทธคุณท่านเนี่ย
ค่ะ
อืม
ว่าดีทางด้านไหน
อืม
ค่ะ
แต่นานๆไปเนี่ยพระกุเนี่ย เด็กสมัยนี้จะไม่ค่อย
รู้จัก
ไม่ค่อยรู้จักแล้วจะ
อืม
อืม
เล่นหากันไม่ค่อยเป็น
ครับ
ค่ะอย่างนี้นี่
เราก็ต้องศึกษาอย่างอื่นเพิ่ม
ครับ
ค่ะพี่นีใช่
วิธีการวิธีการดูวิธีการส่องพี่นี่ฮะ
อ๋ อ
ถ้าเอาง่ายๆเลยขุนแผนต้องดูยังไง
จำพิมพ์
จำพิมพ์
พิมพ์ต้องจำให้แม่น
อืม
อ๋อ
อย่างนี้อ่ะสมมุติว่าเนี่ยอันเนี้ย เนี่ย
ค่ะ
ผมผมไม่เคยไม่ค่อยเห็นนะ
ใช่ใช่
ที่จะมี ติดกันแบบนี้ อันนี้เราเราดูยังไงฮะ ให้เหมือนพิมพ์ของเขา
ต้อง คือมันต้องศึกษานะต้องเห็นของจริงบ่อยๆ
อ่า อ่าฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมต้องรู้ว่าพระคุณแผนเนี่ยทั้งหมดมีแล้วน่าจะตกสามสิบกว่าพิมพ์นะคะ
โอ้โห
เราต้องจำให้แม่นต้อง
โอ้
โอ้โห
จำให้ได้ทุกพิมพ์ด้วย
ค่ะ
ครับ
อ
อืืม
มคือถ้าเกิดพลาดนิดหนึ่งก็คือของปลอมแล้วล่ะ
ใช่
อืม
ตอนนี้บอกได้ไหมครับว่าถ้าจะบูชาเนี่ย
คู่นี้ไม่แพงค่ะคู่นี้ก็อยู่ประมาณห้าหมื่นค่ะ
ห้าหมื่นบาท
เรียกพิมพ์หน้ากลม
อ่า
คุณผู้ชมฮะ
ห้าหมื่นค่ะ
อันนี้เรียกขุนแผนบ้านกลาง
ค่ะ
คู่นี้
คู่คู่หน้ากลมค่ะ
คู่หน้ากลม
ค่ะ
ค่ะ
ห้าหมื่น
อ่ะแรกๆที่พี่นีดูเนี่ยอาจอาจจะยากนิดนึงใช่ไหมคะเพราะว่ามันต้องแบบว่ามีการจำพิมพ์
ค่ะ
แล้วอย่างนั้นทำยังไงคะ ตอนนั้นหรือว่าต้องเปิดแบบว่าเปิดหนังสือแบบว่าดูเป็นคู่มือตลอดเลยหรือว่ายังไง
พี่ว่าพี่โชคดีที่ว่าพี่ได้เห็นของของแท้บ่อย
ยังไงคะ
อ๋
อ๋
ได้เห็น
อ
อ
ของแท้บ่อย
ได้เห็นได้เห็น
ได้เห็นอยู่บ่อยๆแล้ว
แบบพิมพ์มา
ใช่ค่ะ
ก็ศึกษา
เลย
ก็ศึกษา
อันนี้ ทั้งถาดนี้ขุนแผน อันนี้ก็คือแบบเหรียญใช่ไหมฮะ
นี่เหรียญส่วนมากพี่ได้แฟนที่สุพรรณเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วพระเมืองสุพรรณเนี่ย เป็นเกจิที่ เยอะมาก
ครับ
อืม
แล้วเป็นเซียนพระ
ค่ะ
เป็นจังหวัดที่มีเซียนพระเยอะ ก็ทำให้พระของสุพรรณเนี่ยแทบทุกจะอำเภอ เป็นที่ต้องการของตลาด
อืมกี่ปีแล้วฮะบนเส้นทางการเป็นเซียนพระครับพี่นี
อืม
หกปีเต็มค่ะ
หกปีเต็มแล้ว
หกปี อืม
นี่นะฮะ
ช่วงเวลาไหนที่แบบว่าพี่นีแบบว่าพีคสุดเลยคะแบบว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าอืมนั่นแหละเป็นแบบว่า คือแบบเป็นจุดเกิดและจุดเปลี่ยนของชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
สองปีที่ผ่านมาค่ะ
สองปีที่ผ่านมา
ค่ะ
เปลี่ยนยังไงฮะ อะไรที่ที่ทำให้รู้สึกว่าเนี่ยโอเคชีวิตฉันขึ้นมาตรงจุดสูงสุดละ
อ่ะ
ขออนุญาตพูดได้แล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีวันหนึ่งมี คนเอาพระกิ่งปวเรศ เอามาให้ที่บ้านนะคะ
ค่ะ
อืม
ในราคาสิบล้าน
อืม
อืม
นะคะสิบล้าน พี่ก็ต่ออยู่ประมาณแปดล้าน
อืม
นะคะซึ่งเป็นพระ
ไหนไหนไหนขอชมขอชม
อ๋อทางทางด้านหลัง
กิ่ง
นี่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 
นะคะ
ปวเรศ
พระกริ่งปอเรศ
กลิ่น
องค์นี้นะฮะคุณผู้ชมฮะดูนะฮะ
อืม ค่ะ
เอาใครที่เป็นเซียนพระก็คงชมกันได้อยู่ตอนนี้เห็นกันชัดๆไปเลย
อ่ะ ค่ะ
ยังไงครับ
พระ องค์นี้ ในตำนานทราบกันมาว่า มีสร้างไม่ถึงสามสิบองค์ในประเทศไทย ถ้าเป็นคนต้องเป็นคนที่มีบุญเท่านั้นนะคะถึงจะได้ครอบครอง
อืม
และช่วงช่วงที่พี่ทราบมาว่า พระกิ่งตะวเรศเนี่ยกำลังเป็นพี่ที่ต้องการของ
เซียนพระ
นักสะสม
นักสะสม
ค่ะ
ที่ มีเงินแต่หาสะสมไม่ได้
อืม
อืม
ใช่ไหม พี่ก็ปล่อยไปในราคายี่สิบกว่าล้าน
ยี่สิบกว่าล้านนะฮะ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
รับเข้ามาแปดล้าน
ค่ะ
ปล่อยไปยี่สิบกว่าล้าน
ยี่สิบกว่าค่ะ
นานแค่ไหนฮะ
ยี่สิบกว่าล้านเนี่ยจริงๆอะพี่ตั้งใจแค่ยี่สิบล้าน
อ่า
ใช่ไหมแต่ด้วยความที่เจ้าของเนี่ยที่
อ่า
ค่ะ
เขาเช่าจากเราไปเนี่ย
อ่า
เขาศรัทธาแล้วเขาก็ดีใจว่าทำไมทำไมเขาถึงได้มีบุญได้ครอบครองซึ่งเขาก็มีเงินหลายๆหมื่นล้านอะแต่เขาก็
อื ม อืม
ค่ะ
หาเช่าไม่ได้ใช่ไหม
อืม
อ๋อ
เขาก็ให้ติ๊บพี่มาอีกต่างหาก
โอ้โห
โอ้โห
เขาก็ให้ติ๊บพี่มาว่า
อนุโมทนา
ค่ะ
เขาให้ติ๊บพี่มาว่าเออ เองหามาให้เขาได้ยังไง
เออ
ค่ะ
ซึ่งเขาหามาทั้งชีวิตเนี่ยเขายังหาไม่ได้
อืม
อ่า
เนี่ยมันก็เป็นจุดจุดพีคจุดเปลี่ยนของชีวิตใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราเป็นนะคะเราเป็นเราเป็นเนี่ยหนูคิดว่า
อืม
เงินหาไม่ยาก
อืม
เงินหาไม่ยากแล้วก็
อืม
อืม
ลูกค้าของเราต้องสำคัญ
อืม
ค่ะ
ค่ะ ลูกค้าเราเนี่ยเงินแท้
อืม
อืม
พระที่ได้จากเราไปเนี่ยก็ต้องแท้ด้วย
อืม
อืม
แสดงว่า
ตรงนั้น
ตอนนี้เนี่ยก็คือถ้ามาในในเอ่อรูปแบบเหรียญหรือว่าเนื้อดินอะไรพี่นีมองปุ๊บ
ได้ค่ะ
ได้เลยทันที
ได้ค่ะ
รู้ทันทีเลย
นี่นะฮะ ในนี้ที่พี่นีให้บูชาอยู่แพงที่สุดฮะ
อ๋อ
คือพี่อ่ะไม่ได้เตรียมตัวเลย
อืม
เพราะว่ารายการโทรด่วนมาก
โอ้
เลย
ให้ให้พี่นีลองพิจารณา
อ่า
นิดหนึ่งว่า
ได้ค่ะ มี
ถาดของเราตอนนี้
มเหสวนกุวัฒธาตุ นะคะ
องค์นี้นะฮะ
ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ก็อยู่ประมาณห้าแสน
ห้าแสน
ห้าแสนค่ะ
โอ้ย
อ่า
ไม่เห็นสวน
<laughs> ค่ะ
ห้าแสน คุณผู้ชม
อ่า อืม
ใครที่ตามหาอยู่เนี่ยฮะ
ค่ะ
พิมพ์กลางฐานสูง
ตามหาได้ที่พี่นีเลยนะคะ
ทำไม ทำไม ปัจจัยในการบูชาจะต้องสูงถึงห้าแสนองค์นี้
ความสวย
ความสวย
ค่ะ
อืม
อืม
ความสวยเพราะพระ พระอายุถึงสี่ร้อยปีไม่น่าจะเก็บได้สวยถึงขนาดนี้
อืมสี่
ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ร้อยปี
ค่ะ
มันก็เลยเป็นที่ต้องการของเซียนต่างๆ
ถ้าให้ถ้าให้พี่นีมอง
อ่า
มเหสวนตอนนี้เนี่ย หายากมากเลย
หายากค่ะ
อืม
ค่ะ
ของสวยหายาก
อืมแสดงว่า
พระเครื่องที่สวยๆตอนนี้ค่อนข้างจะหายาก
ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยถ้า พันทิพย์ชั้นสามงามวงวานเนี่ย
ค่ะ
พี่นีมีเจ้าเดียวไหมหรือมีเจ้าอื่น
หมายถึงพระหรือว่าผู้หญิง
หมายถึงหมายถึงพระ
พระมีที่เล่นพระกุมีค่ะ
ครับ
ค่ะ
มี
ก็น่าจะมีอยู่เหมือนกัน
มีค่ะมีค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าสภาพก็ต่างกันไป
ต่างกันไป
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ของเรานี่ถือว่าโอเคนะฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
พี่นีมั่นใจนะฮะ
มั่นใจค่ะ
อืม
ห้าแสนเลยองค์นี้
ห้าแสนนะคะ
นะครับโดยส่วนใหญ่ตอนนี้ถ้าไม่ใช่เซียนพระถ้าไม่ใช่นักเล่นพระ เป็นทั่วๆไปที่เขาอยากจะบูชาพระสักองค์หนึ่งเพื่อให้มันเป็นความอบอุ่นทางใจ
อ่า ค่ะ
ในการไปไหนมาไหนเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะถามหาอะไรฮะ
ค่ะ
หลวงปู่ทวดค่ะ
หลวงปู่ทวด
อ๋อ
ค่ะ
วัดพระโต๊ะหรือว่าช้างให้
ช้างให้ วัดช้างให้ค่ะ
ช้างให้
ค่ะ
ค่ะ
ทำไมทำไมความนิยมถึงไปตกที่ช้างให้ครับ
เพราะว่าสืบสานเล่ากันมาว่า
ค่ะ
อืม
ใครคล้องพระหลวงปู่ทวดแล้ว
อืม
แคล้วคลาด ไม่ตายโหง
อื
อืม
ม
ค่ะ
ก็เป็นที่ต้องการของ
คนลุกตลอดเวลา
ทั่วไป
อ๋อใช่ ค่ะเป็นองค์นี้นะคะ
เท่าไหร่ครับตอนนี้บูชาหลวงปู่ทวด
บูชาหลวงปู่ทวดแล้วแต่พิมพ์
แล้วแต่พิมพ์
อ๋อแล้วแต่พิมพ์ด้วยอย่างรุ่นนี้นะคะ
ค่ะแล้วแต่พิมพ์ตอนนี้ถ้าเป็น
รุ่นนี้
รุ่นนี้ไม่แพงค่ะนี่เขาเรียกว่าวอจุดหลังหนังสือเล็กวอจุด
อ๋อ
สภาพนี้ก็อยู่ประมาณสองแสน
สองแสนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ใครสนใจสองแสน
สอง ค่ะ
ติดต่อพี่นีผักไห่
ตอนนี้ด่วนเลยนะคะ
อ่า หรือทีธนกรขอค่าในหน้าหนึ่งพันบาทจะไปทำบุญต่อ
อ่ะก็ว่ากันไปอ่ะนอกจากนี้พิธีเนี่ยทราบมาว่ามีลงหนังสือพิมพ์ด้วยอะไรยังไงคะ
ครับ เอายังไงยังไงขอดูนิดนึงสิ
อ่ะ ได้เลย
ก็อาจจะเป็นเพราะว่า
เซียนสามีผักไห่รู้จริงเนื้อดินชินผง
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าแปลกที่ว่าพี่เป็นผู้หญิง
อืม
อ่า
ค่ะ
แล้วทำไมเล่นพระ
อือฮึ
นี่ก็คือจุดประเด็นหนึ่ง
ครับ
อย่างบนห้างพันทิพย์งามวงวานก็
อืม มีกี่คนผู้หญิง
น่าจะมีพี่คนเดียวค่ะ
มีผู้หญิงคนเดียว
ค่ะ
โอ้
เออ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 เอาสิ
อ่ะ นะ
ก็เป็นสื่อต่างๆก็จะมาขอ
ค่ะ อืม
อืม แล้วความถ้าถ้าถามถึงเซียนพระ ทุกแขนงแหละก็จะต้องมีพระเป็นความชอบส่วนตัว
ใช่
พี่นีเองนะฮะ
พี่นีเลยชอบจริงๆคือขุนแผนบ้านกลาง
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ดีทางด้านค้าขาย
อืม
พุทธคุณ เมตตา
ค่ะ
อืม
เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ใช้ได้เลย
อืม
อืม
แล้วแล้วแล้วผู้ชายเขาบอกว่าไอ้ใครมีขุนแผนเนี่ยสาวเยอะสาวติดเต็ม
แต่ ใช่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 พี่จะอยากเสมอว่าเวลาใคร
จริงค่ะ
อ่า
มาขอเช่าบ้านกลางพี่ที่ตู้พี่จะบอกบอกแฟนหรือยัง
อืม
เดี๋ยวมีปัญหากันนะพี่ไม่รับผิดชอบนะ
เออเออ
พวก
อ่ะ
ทางด้านนี้แหละฮะอ่า
ด้านหน้าเหรอคะ
นี่เป็นเหรียญหล่อพระหล่อ
อื
อืม
นะ
ม ค่ะ
เขาเรียกว่าพระหล่อเรียกหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาว
อืม
อ๋อ
เขาก็จะมีแต่ละพิมพ์ละพิมพ์
ครับ
ค่ะ
แต่อันนี้หนุมานหลวงปู่ทิมค่ะ
ค่ะ
หนุมานหลวงปู่ทิม
เนื้อนวะ วัดละหารไร่
พุทธคุณยังไงฮะ
เมตตาค้าขาย
เมตตาค้าขาย
ค่ะ
องค์นี้ก็ไม่แพง
เท่าไหร่ฮะ
ประมาณสองแสนค่ะ
สองแสน
ค่ะ
องค์นี้ก็ไม่แพง
อ้าวใครทำนาค้าขายนะ
อ่า
มีหนุมานหลวงปู่ทิมนะ
ค่ะ
ตั้งไว้หน้าร้าน โอ้โหลูกค้าเนี่ยเข้ามาสองชั่วโมงขายหมด สองแสนเอง
สองแสนเองค่ะ
ไม่แพง
สองแสนค่ะอ่า
ธรรมดาเบาๆนี่นะฮะนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
เบาๆนะคะ ค่ะ
นะครับ
อืม
โดยส่วนใหญ่ในแต่ละวันมีผู้ที่เข้ามาเสาะแสวงหา พระที่จะสะสมหรือว่าพระที่จะเลิศในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ยมากน้อยแค่ไหนพี่หนี
มากค่ะ ตอนนี้พระเครื่อง
อืม
เป็นที่ต้องการของ ประชาชนทั่วไป
อืม
นะคะเพราะว่าคนเริ่มมา เพราะเราเป็นชาวพุทธนะคะ
ค่ะ
ครับ
คนก็เริ่มศรัทธาในพระเครื่อง
อืม อืม
และแต่ว่าเขาศรัทธาคือพระพระเครื่องเนี่ยพี่ว่าดีดีทุกจังหวัดดีทุกวัด
ครับ
ค่ะ
นะคะอยู่ที่ว่าใครมีประสบการณ์
อืม
อืม
เกี่ยวกับองค์ไหน
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
โดยส่วนใหญ่แล้วจะมาถามพี่นีไหมบอกว่า พี่นีพี่นีผมอยากได้ช่วยทางด้านนั้นทางด้านนี้โดยส่วนใหญ่จะเป็นด้านไหน
มีค่ะ มีค่ะมีค่ะ
อ๋อ
ค้าขาย
ค้าขาย
อ๋อในเรื่องของค้าขายซะส่วนใหญ่
ค้าขาย ใช่ค่ะ
อ่าโชคลาภความร่ำรวยมั่ง่คั่งอะไรแบบนั้นใช่ไหมฮะ
ใช ใช่ใช่
ค่ะสุดท้ายนี้สำหรับวงการนี้พี่นีคิดว่าวงการนี้ให้อะไรกับพี่นีบ้างคะ
เอาหมดเวลาแล้วเหรอ
โครงการนี้ให้อะไรกับพี่บ้าง
ค่ะ
ก็ทำให้เรามีวันนี้ได้ แล้วก็ให้ความเป็นกันเองแล้วก็ฝากนิดนึงเกี่ยวกับผู้ที่จะเข้ามา
ครับ ครับ
อืม
อ่า
ผู้จะที่เข้ามาก็
ค่ะ
ยังไงบ้างอืม
คือ จะต้องอ่อนน้อมถ่อมตน
ค่ะ
นะคะบางคน เขาเข้ามาขอความรู้เนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็ดุใส่เขาก็มี
ฮะ
อ๋อมีมีดูใส่ด้วย
ใช่ไหมคะ มีค่ะมีมีซึ่งหลายๆคนก็ผิดหวังบางทีก็เดินมาบ่นที่หน้าตู้อ่ะเอ๊ะทำไม
เออ อ่า อืม
ถามพระเขาในตู้อย่างเงี้ย
อืม
เขาบางคนก็ ก็บอกว่า จะซื้อหรือจะดู
เออ
อ่าใช่ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าดูไม่ให้ดู
ถ้าดูก็คือบางทีเขาก็แหม
คือเหมือนแบบเสียเวลาเหรอคะอืม
ใช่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 มันก็อาจจะมีบ้าง
อ๋อ อ่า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 แล้วแล้วของพี่นีเองล่ะถ้ามีลูกค้าเข้ามาแบบสอบถามทั่วไป
อ่า
หาความรู้อะไรอย่างเงี้ยพี่นี ยินดีไหม
ยินดีค่ะ
อืม
ยินดี
มาพูดคุยเพื่อเป็นวิทยาทานกันอย่างเงี้ยนะ
ได้ทุกวันค่ะทุกวันที่ร้านรับ
อืม
อ่า
ทุกวัน
ค่ะ
อืม
บางวันข้าวเช้านี่สามโมงเย็นเลยนะ
โอ้โห
โห
สมมุติว่าเดินมาเดินมาพี่นีพี่นีช่วยดูให้ผมหน่อยอย่างนี้
ดูดูหน่อย
ได้ค่ะ
อ่า แต่ไม่ได้ไม่ได้ผมไม่ได้จะปล่อยพี่นีหรืออะไรนะผมแค่พี่นี
ยินดีเลย ไม่เป็นไรค่ะดูดูให้ได้ดูให้ได้
อ่า
แต่บางครั้งเขาก็เขาก็ไม่รู้จริงๆบาง
ค่ะ
อืม
ครั้งก็ไม่รู้จริงๆเราก็ให้ให้ราคาเขาไปเลยเออพี่ให้ราคานี้นะปล่อยไหม
อืม อืม อืม
ค่ะ
ถ้าเขาอยากปล่อยก็ปล่อย
อืม
เหมือนว่าของเนี่ยถ้าจะเป็นของเรามันก็เป็น
อืม
ไม่ต้องไปอยากได้ของเขา
ค่ะ
ครับ เราพี่นีพี่นีมองยังไงสำหรับเอ่อเซียนพระผมเชื่อว่านะมีสมมุติว่ามองดูแล้วเนี่ยองค์เนี้ย
อืม อืม
ล้านหนึ่งแต่ไปกดเขาบอกสองแสนอย่างเงี้ยพี่นีมองยังไง
เซียนพระเนี่ย เขาต้องมีเขาเรียกว่าอะไรรับประกัน
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อืม
อย่างพวกพี่เนี่ยเวลาคนมาขายพระหน้าตู้เนี่ย
อืม
เขาก็จะเอาราคาเต็มอะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะว่าพี่เนี่ยซื้อปุ๊บมันไม่ได้ขายได้เลย
อืม
อ่ามันก็ต้อง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
รอเวลาอีก
เราต้องรอเวลาแล้วเงินเราต้องรับประกันเขา
ที่จะปล่อยต่อ อืม
คำคำว่ารับประกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่รับประกันเก๊แท้อย่างเดียวนะ
อ่า
ค่ะ
ลูกค้าเดือดร้อน
อ่า
ที่ผมอยากใช้เงิน
อืม
เราต้องรับประกันความพอใจเขาตรงนั้นด้วย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
เนี่ยถึงได้
อืม
บางคนบอกว่าเข้ามาเข้ามาที่ห้างเข้ามาที่เซียนพระเนี่ยกลัว
อ่า
ค่ะ
กลัวเซียนพระจะกดราคา
อ๋อ
ไม่จริงหรอกค่ะเพราะ
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
ว่าทุกทุกวันเนี่ยราคาพระเนี่ยมีมาตรฐาน
มันมีเพดาน
อ๋อ
ใช
มีมาตรฐา
ของมันอยู่
่
นอยู่
นะฮะได้
ใช่
แล้ว
ก็นิดๆหน่อยๆแต่นั้นเอง
นอกจากว่าคุณมีลูกค้า
อืม
ค่ะ
ค่ะถ้าลูกค้าเราดีเนี่ย
ครับ
สบายมาก
อ่านะ
อ่า
กับอาชีพนี้
ฮะ
ค่ะ
สุดท้ายครับผมเห็นน่าจะใช่องค์พระพิฆเนศ
โบสถ์โบสถ์พราหมณ์ค่ะ
นี่นะฮะเท่าไหร่
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
นี่ไม่แพงนี่อยู่ประมาณสองหมื่น
สองหมื่น
หมื่น
เออ
เออค่ะ
สื่อนะใครทำงานทางด้านสื่อบันเทิงเป็นนักแสดงนักแสดง
ค่ะ อ่า
นี่เอาฟืบสองหมื่น
นะทำงานอยู่ในวงการแบบพวกเราใช่ไหม
เออเออจับมาองค์นี้เบาสุดนะ เบาสุดนะสองหมื่นนะ
บางสุดนะบางสุด
เออเอาละฮะก็วันนี้
ค่ะ
ได้ความรู้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะไปเช่าพระ
ค่ะ
มาเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตัวคุณเองนะครับหรือว่าอยากจะได้พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณทางด้านไหนยังไงก็ไปติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับกับพี่นีผักไห่ที่ชั้นสามพันทิพย์พลาซ่าสาขางามวงวานนะครับหรือว่าติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้อยู่ทางด้านหน้าจอวันนี้ขอบพระคุณนะครับพี่นีผักไห่ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้าเป็นอะไรคะ
ค่ะ ค่ะช่วงหน้าสุขภาพสุขภาพเก่านะคะพบกับทับทิมนะคะผลไม้มหัศจรรย์ค่ะพักกันสักครู่ค่ะ
ยี่สิบกว่าล้าน